เอาเลยครับกลับมาอยู่กันเหมือนเดิมในชั่วโมงที่สองนะครับยังคงอยู่กับท็อปเหมือนเดิมท็อปบอกไว้ว่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยในชั่วโมงที่สองตอนบ่ายสองโมงจะมาคุยกันกับภาพยนตร์เรื่อง
ค่ะเลย
SLR นะครับพร้อมกับผู้กำกับแล้วก็นักแสดงตอนนี้นั่งอยู่กับท็อปแล้วสวัสดีครับผมสวัสดีคร
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ับ
ค่ะ
สวัสดี
เดี๋ยวให้ทักทายแฟนชาว Mellow หน่อยครับ
สวัสดีครับก็ผมนะฮะนนท์สดานนท์ดุลงคเวโรจน์ครับผม
สวัสดีค่ะเฌอปราง บี เอ็น เค โฟร์ ค่ะ
อ่าสวัสดีครับเลิศสิริบุญมีครับผู้กำกับกับเอ่อผู้กำกับกับเอ่อคนเขียนด้วยนะครับ
ครับเอ็ดวุฒิชัยนะครับผมกำกับแล้วก็เขียนบทร่วมกันกับมาร์คครับผมครับ
อ่าเห็นเมื่อกี้ทราบมาจากพี่โปรดิวเซอร์ว่าพี่มาร์คเคยเป็นดีเจอยู่ที่ร้อยเจ็ดด้วยนะ
ครับผม
อ่าใช่สมัยก่อนเป็นดีเจมาร์กอยู่คลื่น Soft หนึ่งศูนย์เจ็ด
อ๋อสมัย
ว้า ว
so
ซอฟกันเซเว่น
yeah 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 so
อย่างนี้พูดพี่พูดอังกฤษป่ะเนี่ย
ปีปี
ใช่ใช่ well I usually do the Soft one oh seven F M so
อื ม
อ่า
ปีลึกมากครับผมตอนนั้น
yes
กี่ปีคะเอาไม่ใช่
oh so far away
<laughs>
<laughs> long long time ago
โอเคครับเราเอาเรื่องปัจจุบันดีกว่านะครับผม
<laughs>
ก็ภาพยนตร์เรื่องนี้เกี่ยวกับอะไรครับทำไมถึงชื่อเรื่องว่า SLR ชื่อเหมือนกล้องเลย
oh
อ่าใช่ครับเพราะว่าจุดเริ่มมาจากกล้อง
ครับ
กล้องฟิล์มคือกล้องฟิล์มสมัยก่อนเขาเรียกว่า SLR
ครับ
ถ้าคุ้นๆหน่อยเดี๋ยวนี้ก็จะ
ซิงเกิล
ดี เอส แอล อาร์ แต่เดี๋ยวนี้มัน mirrorless แล้ว
ครับ
อ่าก็คือ ดี เอส แอล อาร์ ก็ดิจิตอลใช่ไหม เอส แอล อาร์ ก็คือ Single Lens Reflex
ครับ
อ่ากล้องฟิล์มสมัยก่อนเป็นอย่างนั้น
ฮะ
ครับก็เรื่องย่ออ่าเรื่องย่อเอาเรื่องย่อๆเนาะอ่าเป็นเรื่องของแดนนักศึกษาปีสี่ครึ่ง
ครับ ครับ
อ่าปีสี่ครึ่งเพราะว่าเขาสอบทีสิสมาจะปีหนึ่งแล้วยังไม่จบสักทีเจออาจารย์โหดประจำคณะอาจารย์เอม
ครับ
คราวนี้อาจารย์ก็เห็นความพยายามโอ้โหสอบมาตั้งปีหนึ่งแล้ว
อืม
โอเคเอากล้องไปกล้องของฉันเคยถ่ายงานออกนิทรรศการที่นิวยอร์กด้วยนะ
ครับ
อ่าถ่ายให้ดีเหมือนฉันสิอ่า
อืม
แล้วบททดสอบก็เริ่มจากตรงนั้นนะครับผม
อ่ามันเป็นอาถรรพ์ยังไงเดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีหนึ่ง
อ่า อ่าครับ
แต่ว่านักแสดงจริงๆแล้วจริงๆมีน้องณนนท์อีกคนหนึ่งด้วยนะฮะมี
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
เฌอปรางแล้วก็มีสดานนท์นะครับ
แล้วก็พี่อ้นนพพันธ์
มีพี่อ้นอีกคนหนึ่งด้วย
ใช่
ที่พี่เป็นคนหลัก
อ๋อแล้วทั้งสองคนนี้รับบทเป็นใคร
ที่เป็นอาจารย์เอม
character ในเรื่องเป็นยังไงบ้างครับ
ๆเชอรับบทเป็นน้ำค่ะเป็นเพื่อนของแดนแล้วก็เกรซก็คือรุ่นเดียวกันแต่ว่าสองคนนี้จบแล้วแดนไม่จบสักทีแล้วเราก็กำลังเอ่อชอบแดนอยู่ต้อแดนอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่
ครับ
อืม
ว่าเห็นความเปลี่ยนแปลงของแดนที่เปลี่ยนไป
ครับ
ก็เลยมาพัวพันกับปัญหาที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์ด้วยอีกหนึ่งคน
อืมฮะ
ของผมก็รับบทเกตครับผมเป็น
ครับ
อย่างที่เขาว่าเป็นเพื่อนกันสามคนแก๊งนี้แล้วก็เกตทำธุรกิจสตาร์ทอัพอยู่กับน้ำรอแดนเรียนจบ
ฮะ ครับ ครับ
อะไรเงี้ยครับพื้นพื้นหลังก็เป็นประมาณว่าเป็นเด็กบ้านรวยคนหนึ่ง
อืม
แบบบ้านมีฐานะมีตังค์มีแบบมีอะไรที่รับรองอยู่แล้วแน่นอนอะแบบจบไปก็สบายแน่ๆแต่ว่าเกตก็อยากจะพิสูจน์กับที่บ้านกับพ่อ
ครับ
ว่าเราไม่ต้องพึ่งเงินที่บ้านเราออกมาทำธุรกิจเองหาเงินเองได้อะไรเงี้ย
อืม ครับ อืม ก็เป็น feel feel แบบรุ่นใหม่ไฟแรงที่จบมาแล้วอยากจะพิสูจน์ตัว
ใช่
ใช่ค่ะ
เองอันนั้นไปแล้วมันมาเกี่ยวข้องกับอาถรรพ์
ใช่
single lens ได้ไงครับ กล้อง single lens เนี่ยนะครับมันมีอาถรรพ์อะไรอยู่ในนั้นนะฮะ
คือ <clears throat> จริงๆเริ่มเริ่มเรื่องเลยมันเกิดขึ้นมาจากตอนที่ผมไปเจอสถานการณ์ด้วยตัวเองที่แบบว่า มีเอ่อยายคนหนึ่งนะครับเขาไม่ยอมให้ผมถ่ายรูปด้วยในงาน
อันนี้คือเรื่องจริงที่พี่มาร์คไปเจอมาก่อนก่อนที่จะเขียนภาพยนตร์เรื่องนี้
นี่นี่เรื่องจริงครับใช่ ใช่ครับมันในในงานแต่งงานของผมเองว่าง่ายๆครับอ่าเขาก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่เอาไม่ถ่ายไม่เอา
ครับ
ผมก็ไม่เข้าใจก็เลยกลับไปถามอ่าแล้วก็ปรึกษากับเอสก็เลยปั้นเรื่องขึ้นมาว่าเออเขาบอกว่ามีความเชื่อว่ากล้องสามารถดูดวิญญาณหรือทำให้ชีวิตสั้นลงได้
อืม ลดทอนอายุเราลงไปอย่างเงี้ยเหรอฮะ
ใช่ ก็เลย มีไอเดียที่แบบว่าเอ้ยถ้าเกิดมันมีกล้องแบบนี้จริงๆล่ะ
อืม
อ่าถ้าเกิดว่ามันมีเอ่อกล้องแบบนี้จริงๆเพื่อที่จะมาทดสอบมนุษย์
ครับ
กับจิตใจเราว่าเราจะไป ถึงขั้นไหนเพื่อที่จะคว้าในสิ่งที่เราต้องการในชีวิต แล้วมันก็มาประจบ
อืม
เอ่อกับความฝันของแดนที่อยากจะเป็นตากล้องมือหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยอ่าเมื่อได้มีโอกาสที่จะมา
ครับ
shortcut
อืม
อ่าเพื่อที่จะไปสู่ฝันของเขาเนี่ยเขาจะเขาจะรับมันไหมแต่แน่นอน
อืม
สิ่งที่ตามมามันก็ต้องมีนะ consequence มันก็ต้องมี
ฮะ มีได้ก็ต้องมีเสียอะไรไปแลกอะไรมาสักอย่างหนึ่ง
สิ่ง ใช่มันต้องมีอะไรแลกเปลี่ยนนะครับแลกเปลี่ยนกันหน่อยหนึ่ง
อ่า ไม่มีอะไรฟรีบนโลกใบนี้นะ
ใช่ครับ nothing's for free
ครับ พอพูดถึงเรื่องความเข้มข้นเป็นประมาณนี้ เดินเรื่องประมาณนี้ เล่าประมาณนี้ เลือกนักแสดงยังไงครับตอนแรก ทำ cast นักแสดงมายังไงถึงได้นักแสดงสี่ท่านนี้มา
เออตอน casting ก็เอ่อ คือหลายหลายคนก็มา cast นะครับโชว์เอ่อฝีมือนะครับแต่ว่าพอมาเจอโดยเฉพาะสามคนนี้นะฮะสดานนท์ณนนท์เฌอปรางนะครับ
ครับ ครับ
ก็ เขาเขาได้โชว์ เอ่อความสดความความที่จะแก้ปัญหาด้วยด้วย thinking process ซึ่งผมกำลังจะหาอยู่ แล้วก็โดยเฉพาะทางเฌอปรางด้วยแล้วก็สดาด้วยที่เล่นสดมากแล้วก็ offer ทุก take ไม่เหมือนไม่เหมือนทุก take เลยแล้วเป็น option
คนนี้คนนี้
คือ improvise improvise
ให้เลือกตลอดเวลา
พอนี้พอพอ
ได้ทุกอัน
improvise เก่งมากมาก
คนนี้อินโฟไว้คนนี้ก็เลยต้องรับต่อ
ใช่
อ๋อ
ซึ่งสนุกค่ะ
กาแฟ กาแฟ
ใช่ครับ
ครับ
ร้อนกาแฟร้อนจำได้เลย
กาแฟร้อน
อืม
ฮะ
มันจะเป็น
ฉากกาแฟร้อน
มันจะเป็นมันจะเป็นตอนหนึ่ง
อ๋อตอนเวิร์กช็อปกันใช่ไหม
ใช่ใช่อยากให้อยากให้เล่าเหมือนกันนะไอตอนกาแฟร้อน
เออเล่า
เออ
ผมอยากฟังเหมือนเพราะว่าก่อน
หน่อยเล่าหน่อย
ได้ไหมได้ไหม
หน้านี้ก่อนที่คุยกันคือน้องน่าสนใจมาก น้องสดาเรียกน้องสดาแล้วกันนะฮะหรือพี่ก็อยากจะเรียกตามณนนท์เนี่ยเรียกศาสดา
ครับผม อ่า
อ่า
ครับผมเป็นยังไงฮะ
อ่าก็คือมันจะเป็น เขาเรียกว่าเป็นกระบวนการแบบ repetition
อืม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 
ครับผมเป็นการเอ่อทะพูดซ้ำในในสิ่งที่เห็น พูดซ้ำอย่างเช่นเอ่อคุณใส่เสื้อสีน้ำตาล
คุณใส่เสื้อสีขาว
อ่าคุณใส่เสื้อสีน้ำตาล
ฉันใส่เสื้อสีน้ำตาล
อย่างนี้ไปเรื่อยๆใน context ที่ไม่เหมือนกัน ในตามสถานการณ์ตามความรู้สึกที่ค่อยๆเลื่อนไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยซึ่งแต่ละคนก็มีแบบว่า background ของตัวเองเซตมาเหมือนเป็น
เป็นโจทย์
เป็นโจทย์ใช่แล้วก็อ่าตอนนั้นก็เป็นเหมือนนนนท์อยู่ในห้องเนาะผมอยู่ข้าง
อืม
อยู่อยู่ในห้อง
หน้าห้อง ผมอยู่หน้าห้องผมเคาะเข้ามา
อืม
อืมไม่ใช่
อืม
ใช่ใช่ใช่
อยู่ อยู่ถึง
เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันใหม่นะครับ
ถือเข้ามา
หยอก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 ครับผม
อ่ะอ่ะอ่ะเอาเจ้าตัวดีกว่าเจ้าตัวโอเคโอ
อ่า
ผม
เคโอเค
โอเค
คือเขาจะให้คนหนึ่งออกไปข้างนอกแล้วเข้ามาเพื่อทำ activity บางอย่าง
ซึ่งคนออกคือณนนท์ไง
ครับผม
หรอ
เดี๋ยวชั่วโมงหน้าเรากลับมาเจอกันอีกหยอกครับผม
ผมผมเองผมเองแหละจำผมว่าผมใช่นะนั่นแหละ
โอเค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 
อืม
ก็ตัวเองก็จะมี activity
ครับ
แล้วเขาก็จะมี activity แล้วเราก็จะต้องเข้ามาเพื่อมีสถานการณ์อะไรบางอย่างที่ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน
อืม
คือแบบว่าเหมือนไม่รู้อะไรอ่ะ
อยู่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 บ้าน
คือมันสดมาก
อยู่อยู่
อืมใช่ครับ
มันสดมาก
บ้าน
ทุกคนได้โจทย์ไปมีมีแกนของตัวเองไปถือ key ของตัวเองไว้
ใช่
ใช่ครับ
แล้วก็มาเจอกับอีกคนหนึ่งที่ไม่ได้มี key เหมือนเราเพราะฉะนั้นเวลามันมาบวกกันเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ใช
ใช่เราไม่ได้
ซึ่ง
่
เตรียมกันก่อนด้วยนะสด
ซึ่งณนนท์อ่ะเหมือนกับว่าเขาให้จบว่าเป็นเจอเจอเจออะไรที่คอขาดบาดตายต้องหนีต้อง
อืม อืม
ส่งอะไรสักอย่างอะไรอย่างเงี้ยแบบทะเลาะกันมาคนจะฆ่ากันตายหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
อืม
แล้วต้องเข้ามาขอความช่วยเหลือซึ่งนี่อยู่บ้าน
ฮะชิลไม่ไหว
เป็น
อยู่
อืม
ไงคะ
บ้าน
ก็คือว่าผมก็ตั้งโจทย์ให้กับตัวเองว่าแบบเออวันเนี้ยวันพัก <laughs> แล้วก็นั่งกินกาแฟของเราอะไรแล้วเขาก็มาเคาะเราเปิดประตูมามันมันร้อนรนมากเลยแล้วผมก็ถือกาแฟอยู่แล้วมันก็แบบเหมือน
อืม ฮะ
<laughs> เหมือนจะ feel feel จะหลุดขำเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่แบบเหมือน mood มันเปลี่ยนเลยจากจากความร้อนรนข้างนอกอะไรเงี้ยมาเห็นแบบอีกด้านหนึ่งหลังประตูมันมันก็เกิดเอ่อความแปลกๆอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลาอะไรซึ่งมันก็สนุกดีสนุกดีมันสดใหม่มาก
อืม อืม ก็คือเป็น skill ที่พี่มาร์คพี่เอสเห็นว่าเอ้ยนี่น่า
อืม
ใช่ครับ
สนใจด้วยฮะ
คือตลอดเวลาช่วงเวิร์กช็อปเนี่ยเอ่อนะครูอ้นเขาก็ช่วยเราทำให้เราแบบว่าเข้าใจในฐานะผู้กำกับด้วยว่านักแสดงต้องผ่านอะไรไปบ้าง
ครับ
เพราะว่าอย่างเรานี่ก็ต้องไปร่วมด้วยเพราะว่าเราก็อยากจะรู้ว่าถ้าเขาต้อง
อืม อืม
accept direction จากผู้กำกับนะครับ
ครับ
เขาจะมีความกดดันอะไรบ้าง
อืม
อืมอืม
นะครับเขาต้องเขาจะต้องเล่นเบอร์ใหญ่ขนาดไหนหรือลดลงมาขนาดไหน
อืม
เราจะได้แบบว่าเข้าใจเขาได้แล้วก็อีกอย่างหนึงเป็นโอกาสที่ดีเยี่ยมที่เราจะ ice break กันด้วยครับ
อืม
ครับผมนอกถามเฌอปรางไงเฌอปรางคือรับแต่หนังสยองขวัญใช่ไหมครับหลักๆแล้ว
ได้โอกาสมา cast แล้วพี่เขาแบบเออเห็นว่าพอดีเหมาะเจาะอะไรอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อนึกว่าแบบชอบหนังประมาณนี้
ไม่
แบบเป็นส่วนตัว
เอาจริงๆโดยส่วนตัวคือไม่ถนัดค่ะ
ไม่ไม่กลัวผีไหม
ไม่เชิงค่ะเรียกว่าเป็นคนไม่ชอบ jump scare สักนิดนึงเป็นคน
อืม
อ่า
แบบติดตาภาพติดตาง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็เลยปกติส่วนใหญ่ถามว่าดูได้ไหมดูได้นะคะแต่ต้อง
อ่า
อืม
ทำใจนิดนึง
ครับ
แบบโอเคจะต้องเจอความสะโอเคทำใจนิดนึงเมื่อวานก็อยู่ในสภาพนี้ค่ะ
อ่า หนังที่ตัวเองเล่น
ใช่
พอ complete ตัดต่ออะไรเสร็จปุ๊บ
อยู่ใหญ่
กลัวซะ กลัวไปก่อนเลย
ก็ก่อนเลย
โอเคครับ ถามหน่อยว่าขั้นตอนการทำงานทั้งทางนักแสดงเองแล้วก็ทางพี่ๆผู้กำกับ มีขั้นตอนช่วงไหนในการทำงานยากไหมครับ เดี๋ยวเริ่มจากพี่ๆก่อนก็ได้
อ๋อ
เอ่อความยากความยากของเรื่องนี้มันอยู่ที่ส่วนตัวผมกับมานี่คืออยู่ที่ ซี จี อะครับผม
ครับอ๋อ
เพราะว่าเพราะว่าอ่าอย่างเราเคยมีหนังเรื่องก่อนหน้านี้ซึ่งออกทาง
ครับ
True Vision เป็นเรื่องชื่อว่าหลง
ครับ
หลงนี่เป็นหนังดราม่าก็คือถ่ายชีวิตคนล้วนๆเลยไม่มี
ฮะ
green screen ไม่มี ซี จี อะไรทั้งนั้นละ
อืม realistic นะมากเลย
ใช่ realistic มากอ่าแต่พอมาเรื่องเนี้ยอ่าพอมาคุยกับ
ครับ
M Picture พอได้ตอนแรกภาพก็ยังไม่ใหญ่เท่าที่หนังกำลังจะได้ดูกัน แต่ว่าพอคุยทาง
ครับ
M Picture เขาบอกว่าอืมมันควรจะแบบว่าเหมือนเป็นอะไรที่ใหญ่โตขึ้นมีความอลังการขึ้นอะไรก็ว่าไป
อืม ครับผม
ครับตอนเนี้ยมันก็เลยเพื่อที่จะ
อืม
support ภาพนั้นได้มันก็มี ซี จี
อืม
Visual Effect อะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง คราวนี้ด้วยความที่เราแบบยังไม่เคยชินกับการถ่ายงานแบบเนี้ย
ครับ
อ่าเราก็ต้องศึกษาไปด้วยคุยกับอ่าพี่ๆทาง Fat Cat ไปด้วยพี่เต้ยอะไรเงี้ยซึ่งเป็น
อืม ครับ
มือระดับต้นๆของวงการในการทำ ซี จี นะฮะอ่าก็ก็ใช้เวลาอยู่เหมือนกันว่าเอ้ยเออการถ่ายการให้นักแสดงมองดูสิ่งที่ไม่เคยเห็นบนจออะไรเงี้ยเออสิ่งที่ไม่เห็นบนจออะไรเงี้ยเออมันต้อง
อืม ครับ
acting ยังไงอะไรก็ว่าไป
อืมก็คือเหมือนเป็นการทำการบ้านไปด้วยในขณะที่ทำงาน
อืม
ใช่ครับแต่
ใช่
พร้อมๆกัน
ในเวลาเดียวกันแต่ในเวลาเดียวกันเราก็ต้องมานั่งดู reaction มากกว่าเพราะว่านี่คือจุดสำคัญของของเรื่องนะครับ
ครับ
reaction ของน้องๆแต่ละคนว่าเขาจะ act กับสิ่งที่เขาไม่เห็นเขาจะ act ยังไงดีใช่
ไม่ได้มีอยู่จริงไม่ได้ ไม่ได้มีอะไรตอบโต้กลับมาเนี่ย แล้วทำยังไงถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม แล้วทางฝั่งนักแสดงล่ะครับ น้องสดาเองแล้ว เฌอปรางช่วงไหนของการทำงาน
อืม
process นี้รู้สึกว่ายาก
ผมอะจริงๆก็ก่อนหน้านี้ก็เคยคิดว่า ซี จี เหมือนกันแต่ว่ามาคิดดูอีกทีเราไปอยู่ในฉากที่มี ซี จี น้อย <laughs> น้อยมาก
น้อยน้อยน้อย
อืม
น้อยมากอะไรอย่างนั้นแต่ว่าสิ่งที่ยากที่สุดคือช่วงแรกเลยครับ
ถ้าเทียบกับนั้นนน
อืม
ช่วงในการแบบทำความเข้าใจตัวละครอะไรเงี้ยมันด้วยความที่พื้นฐานเป็น introvert
ครับ
อะไรอย่างนั้นก็ทำให้เรารู้สึกว่าจากที่อ่านบทอะเรา match energy กับตัวละครยาก
อืม
มันเป็นคนที่ร่าเริงมีเฮฮาแบบเป็นเป็นเสียงหัวเราะของเพื่อนอะไรประมาณเนี้ย
ตัวที่เราจะเข้าไปรับบทเนี่ยเขาเป็นแบบนี้แต่ nature เราคือ
ใช่
introvert เราแบบมีโลกส่วนตัวสูงอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
อืม อะไรอย่างนั้นเลยใช่มันก็เลยแบบเหนื่อยมากๆในช่วงแรกเพราะว่ามันมันหาไม่เจอสักทีแบบแบบสนุกในแบบไหนที่ถูกต้องอ่ะ
อืม อืม
เออเราไม่รู้แต่แบบมันก็มันก็เป็นกระบวนการที่ใช้เวลาแหละแต่ว่าผมว่ามันนานไปหน่อย
อืม
<laughs> สำหรับผมเองอะไรอย่างเงี้ยอืมก็เลยยาก
อืมโอ้ เข้าใจว่ายากจริง คนที่ไม่เคยรู้สึกว่าคนเขาขำอะไรกันน่ะ แล้วเราต้องเป็นคนคนนั้นน่ะ ใช่ไหม
ถูกต้องมากเลยพี่ว้าว
ถูกป่ะ เออมันยาก
สุดยอด
มันยากมากจริงๆ เข้าใจเลย เฌอปรางอะครับ
หนูก็เหมือนกันถ้าไม่มีบทหนูก็ไปไม่ถูกเหมือนกันนะ <laughs> ก็ตัวละครน้ำไม่
เออ
มันจะมีความเขินกับบางบทเฉยๆถ้าถ้าความยากหนูก็น่าจะเป็น
อืม ครับ
ซี จี ที่ที่รู้สึกว่ายากแบบต้องเล่นกับความที่ยังไม่เห็นภาพ
อืม
อือฮึ
มันจะมีบางภาพที่หนูต้องเห็นว่ามันมีอะไรบางอย่าง แต่แต่แต่ตอนหน้าตอนนี้มันไม่เห็นอะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งต้องจินตนาการภาพเองเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันจะเบอร์ไหนเออ
อื มอืม เราเล่นน้อยไปไหมเราเยอะไปหรือเปล่ากับสิ่ง
ใช
อืม่
นี้ใช่ไหมฮะ
จากสิ่งนี้ก็ก็จะเป็นความที่ทางนี้เห็นว่าไงคะ <laughs> โอเคหรือยังเพิ่มลด
ต้อง ผ่านทางหน้าเลนส์แล้วก็ไปอยู่หน้ามอนิเตอร์เท่านั้นถึงจะ
ใช่
ใช่
บอก
ครับ
ค่ะ
ได้
ใช่ครับใช่ครับ
ถึงจะตอบได้
ว่าพอดีหรือยังวิธีที่อยากได้
อืม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ก็ก็เล่นไปอยู่หลายแบบอยู่เหมือนกันตอนนั้นก็เลยเป็นความท้าทายแต่ก็สนุกค่ะสนุกไปอีกแบบหนึ่งเหมือนกัน
อืม ครับ อืม เป็นคำถามที่แบบคำถามเหมือนคำถามประจำของหนังผี นั่นคือตอนถ่ายทำแบบมีเรื่องราวอะไรที่มันอึะอะในกองอะไรอย่างงี้ไหมฮะ
อืม ไม่มีเลยครับไม่เคยมีเลย
เพราะเพราะเรานั่งสมาธิตลอดอยู่แล้วหลับตา เราก็อาจจะไม่เจอไหม
ไม่เกี่ยวค่ะเออ
อ๋อไม่เกี่ยวอ๋อ ไม่มีเหรอฮะ
ไม่มีใครเจอ
ไม่ไม่มีนะฮะสำสำหรับผมนะไม่มีนะครับเออ
เพราะเราไม่ได้เล่นเกี่ยวกับความเชื่อไทยขนาดนั้นด้วยมั้งคะ
ใช่คือ หนังผีหนังผีที่เอ่อส่วนใหญ่เขารู้จักกันก็จะแบบผีแบบไทยๆหน่อยหรือเปล่าหรือว่า
เป็นหนังผีที่มีตำนานอยู่จริงที่ถูกเล่าขานแต่
อ่าตำนานอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ใช่ใช่ใช่
เหมือนอันนี้มันเป็นเรื่องที่เราแบบใส่ไอเดียเพิ่มเติมลงไปจากวัตถุดิบที่เราเอามาตอนแรกถูกไหม
ใช่ ครับ ใช่ครับ
อืม
แล้วก็บวกกับเอ่อ
อ๋อ
ความเชื่อ
เขาเรียกอะไรอ่ะ drive inner drive ของความเป็นมนุษย์
ครับ
มากกว่า ความเป็นมนุษย์ก็คือเราเรามีกิเลสเรามีความต้องการเราอยากจะเป็นที่หนึ่งเราอยากจะเป็นที่ยอมรับเราอยากจะพูดให้คนนี้คนนู้นฟังว่าเราทำได้นี่นู่นนั่นอะไรเงี้ยแล้วจากตรงนั้นอ่ะมันก็
อืม อืม
transfer มาเป็น evil ที่จะมาครอบงำคุณได้ถ้าเกิดคุณไม่ระวังในการเลือกเส้นทางชีวิตอ่าประมาณ
อืมมันก็จะไม่ใช่ผีแบบแฮ่ซะทีเดียวมันก็จะเป็น
เออใช่
อืมอืมอืม
เรื่องอะไรแบบพวกเรื่องที่มันเรื่องเกิดขึ้นจริง มันเกิดขึ้นกับมนุษย์จริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ๋อโอเค
แต่ว่าก็มีความเชื่อที่เป็นแบบแนวแนวทางตะวันตก
อืมอืม
อืมเป็น mythology อะไรมาก
มามาเป็นแบบเป็น
อืม
อะไรพวกนั้นมาแทน
ใช่
ครับผม
ในเชิง demon หรือเอ่อ evil base นะ
อ่า
ใช่
ครับ
ครับผม
เพราะเพราะที่จริงเรื่องเนี้ยคือคือโดยจุดเริ่มต้นเรื่องกล้องเอาวิญญาณไปเนี่ยมันก็เริ่มมาจากทางตะวันตกอยู่แล้ว
มันมีความเชื่อนี้อยู่แล้วด้วยตอนแรก
ใช่มันมีอยู่แล้วตั้งแต่แรกอยู่แล้วเออแล้วก็มันแค่
ครับ
transfer มาสู่สิ่งที่หนังไทยยังไม่เคยเล่ามาก่อนนะฮะ
อืม
อืม
คือเรื่องเนี้ยหนังไทยยังไม่เคยเล่ามาก่อน
ครับ
อืมมันก็เลย
อืม
เป็นเรื่องในทางนั้นมากกว่า
อ๋อ
ครับ
โอเคครับ ภาพยนตร์จะเข้าพรุ่งนี้แล้วครับผม
ใช่ค่ะ
ใช่
คุณผู้ชมที่จะเข้าไปดูภาพยนตร์เรื่อง SLR จะได้อะไรจากเรื่องนี้
อืม
ความสะดุ้งค่ะ
เอาอันนี้เอาตัวเองเป็นมาตรฐานก่อนตอนนี้
เป็นมาตรฐาน
โอเค
เมื่อวานดูแล้วนะสะดุ้งค่ะ
อืม
แน่นอน
ของจริงของจริง
ฮะ
แล้วก็สนุกตื่นเต้นระทึกค่ะ
ครับผม
แน่ๆนะคะ
ครับผม
แล้วก็อย่างที่บอกมีมีตัวเนื้อความใจความก็ ก็มีอย่างที่ทุกคนได้เล่าไปความ
อืม
ครับ
เชื่อหรือว่า drive ตัวละคร ซึ่งมันก็คงเป็นการที่ให้แต่ละคนที่ดูอะได้อะไรกลับไปกับตัวเองอะไรอย่างนี้นิดๆหน่อยๆ
อืม
แต่แน่นอนค่ะความสนุก <laughs> จากทรงเสียงทั้งหลายที่อยากให้ทุกคนไปดูในโรงภาพยนตร์จริงๆเพราะว่ามันไม่ได้มาจากแนวเดียว
อืม
อืม
มาจาก
คุณภาพเสียงภาพอะไรในโรงมันก็
อืม
ทุกทิศเลยล่ะว่าง่ายๆ
คุ้มคุ้ม
ครับผม
อ่าระบบเสียงเต็มที่นะครับอยากให้ทุกคนอ่ะมาดูในภาพยเอ่อในโรงภาพยนตร์เพราะจะ
ใช่ค่ะ
ฮะ
ได้เอฟเฟกต์ที่ทางผู้กำกับแล้วก็ทางโปรดิวเซอร์แล้วก็น้องๆที่เอ่อแสดงแล้วใส่ทุ่มทุ่มทั้งหมดในช่วง
ทีมงาน
<laughs> ในช่วงที่โควิดด้วยนะ
ฮะ
ซึ่งถือว่ายากยากเย็นมากในการถ่ายด้วยอืม
อ๋อขั้นตอนการถ่ายตอนนี้คืออยู่ในช่วงระหว่างโควิดด้วยถูกไหมครับ
ตอนนั้นเพิ่งเริ่มเลยมั้งคะนิด
ใช่ครับ ตอนนั้น
อืม
หน่อยหน่อย
พอได้พอได้ข่าวว่าจะได้ทำก็คือปุ๊บประกาศพอดีเลยว่าเออโควิดแล้วนะ <laughs> แล้วตอนนั้นอย่างที่ทุกคนก็จำได้กันว่ามันเป็น
อืม
ก็
อะไรที่ไม่แน่ไม่นอน
กองถ่ายโดนระงับจำกัดคนเราคิดว่าโอ้โฮประกาศโควิดตายแล้วเราต้องมาแบกไฟแบกราง
อืมใช่
dolly เองแล้วมั้งนักแสดงนักแสดงก็ต้องติด
นั่นอาจจะ
wallet wallet กันเองแล้ว
เอาเอาเอาเข้าจริงนะอาจจะคิดดูนะสิ่งที่ระทึกก็คือไอ้ตัวนี้นี่แหละโควิดนี่แหละ
ฮะ เออ
<laughs> เพราะว่าระทึกทุกทุกวันเลยว่ายังไงต้อง test ให้ผ่านนี่นู่นนั่นอ่า
ฮะถ้ามีคนใดคนหนึ่งขึ้นมาอ้าว
ระทึกแน่
ระยะเวลาเบรกไปอีกแล้วไปอีกนานอีกใช่ไหม
ใช่ ใช่
อืม
ครับผมโอเคครับยังไงก็เดี๋ยวฝากภาพยนตร์เรื่องนี้หน่อยครับเข้าวันไหนอีกทีครับผม
อ่าวันที่ยี่สิบเอ็ดพรุ่งนี้แล้วนะครับพรุ่งนี้แล้วนะครับ
วันพรุ่งนี้ครับ
April twenty-first twenty twenty-two
ค่ะ
ยี่สิบเอ็ด เมษายนครับผม
ฝากด้วยนะคะ
ทุกโรงภาพยนตร์
SLR กล้องติดตายค่ะ
ครับผม
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณน้องสตาร์ครับขอบคุณเฌอปรางขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่พี่อาร์ต
Thank you คร
ยินดีมาก
ด้วยนะครับพี่มาร์คครับ
ับ
ค่ะขอบคุณนะคะ
ผมโอเคฮะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณทางเมโลนะคะ
อ่าอย่าลืมนะครับพรุ่งนี้นะครับก็จะได้ไปผมใช้คำว่าไปดูภาพยนตร์สยองขวัญของไทยที่เล่าอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม
นะฮะฝากด้วยสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ
ครับ
ขอบคุณนะครับ